Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
โอเคฮะกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะผมซึ่งวันนี้อยู่ในเกม zone4 เหมือนเดิมนะฮะกับผม siromiking นะผมก็ วันนี้นะผมจะมาเล่น ห้องแดงในอาชีพกังฟูนะผม กังฟูแล้วก็เป็นอาชีพแบบ เอ้ยไม่ใช่เป็น status ของแบบว่าเป็นสายหักครับผมเป็นสายหักนะครับผมซึ่งผมไม่เคยทำสายหักมาก่อนใน channel ผมก็ไม่เคยทำเลยนะครับก็ ถือว่าเป็นคลิปแรกนะผมก็ นะก็เปิดตัวมาด้วยสายกังฟูนะสายหักเรามาดู status กันก่อนนะ status นะผมก็ ฮิตเนี่ยไม่มีเลยนะเรียกว่าไม่มีเลยแล้วกันนะผมก็ไม่มีนะ มาดูที่จับฮะจับเนี่ยอยู่ที่ 4,894 ตีไป 4,900 นะผม special อยู่ที่ 3,600 นะแล้วก็มี hit diff เนี่ยแค่ 2,800 เองซึ่งน้อยมากนะผมก็ในสมัยเนี้ยถือว่า hit diff เนี่ยต้องขึ้นอยู่ประมาณเกิน 4,000 นะผมจะเล่นได้นะ ซึ่งอันนี้มันน้อยกว่าเยอะเลยก็ไม่เป็นไรฮะด้วยความเป็นผมผมเชื่อว่าผมเล่นได้นะ แล้วก็มีการจับเนี่ยอยู่ที่ 3,500 นะครับผมแล้วก็มีการ special เนี่ยสูงถึง 4,000 เอ้ย 6,400 เลยนะแล้วก็มีเลือดอยู่ 22,000 นะครับแล้วก็ มี SP อยู่ 8,000 นะซึ่งเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะในห้องแดงนะผมก็ ข้ามไปแล้วกันไม่ได้สำคัญอะไรมาก มาดูที่ตรงนี้ฮะ critical กับ crit damage นะครับผม critical เนี่ยอยู่ที่ 65 นะครับผม crit damage เนี่ยอยู่ที่ 149 ก็ตีไป 150 แล้วกันนะครับก็ 65/150 นะครับก็ของเนี่ยเป็น War Magic 9 ส่วนนะครับก็เป็นตามนี้ status หักนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะแต่ว่าของเนี่ยตัวเขายังทำไม่ครบนะผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ ID ผมนะผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับไม่ใช่ ID ผมเป็น ID ของคนหนึ่งที่ ดูคลิปผมละมั้งแล้วก็อยากจะแบบเสนอให้ผมยืม ID มาทำคลิปบ้างนะผมก็เลยเอา ID มาให้ผมทำนะซึ่งก็ให้ไม่นานแล้วแหละแต่ผมก็แบบ ไม่ค่อยทำนะไม่ค่อยได้มีโอกาสทำก็เลยแบบ วันนี้แหละนะ มา แล้วก็ cash นะขาดอยู่2ส่วนที่ยังไม่ครบว่าผมก็เป็นเซตนักขุดนะนักขุด6ส่วนนะครับแล้วก็ อันนี้เสียงเฟซผมนะไม่ต้องตกใจนะ นักขุดนะ ยังไม่ครบ6ส่วนนะครับแต่ว่าเขากำลังจะทำให้ครบฮะนี่เห็นไหมเขาซื้อมาแล้วฮะแล้วก็ใส่ เพชรตาเหี่ยวเนี่ยอยู่3ส่วนนะผมแล้วก็เนี่ยตามเนี้ยฮะคือของมันยังไม่ครบมันขาดอยู่2ชิ้นอันนี้คือแบบ ของแบบใส่แก้ขาดเฉยๆไม่ได้อะไรมากนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าใส่ครบ6ส่วนเนี่ยเราจะได้ crit damage เพิ่มอีก 37.9 แล้วผมก็ตีไป38นะบวกกับตอนนี้ก็โอ้โห ก็180เกือบ190เลยนะก็ถือว่าหนักอยู่นะ crit damage นะผมก็ ของเนี่ยถือว่า full นะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือ มันไม่มีการตีเลยนะผม เรียกว่าไม่มีเลยแล้วกันนะครับ คือไม่มีเลยตามนั้นแหละ ก็ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอติดตามชมกันเลยเดี๋ยวผมขออนุญาต ตัดคลิปไปตอนที่เริ่มเกมเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะโอเคเราเจอกัน มาโอเคฮะเรามาเริ่มกันในรอบแรกเลยนะ ก็ถือว่าเจอหนักอยู่พอสมควรนะผมก็ต้องตั้งใจเล่นแบบสุดๆเลยแล้วจุดอ่อนของเราเนี่ยคือเราไม่มีการตีเลยนะคือมีแค่ 2,800 เท่านั้นนะครับ คือมันบางมากนะครับผมก็ไม่เป็นไรฮะน่าจะพอเล่นได้นะ คิดว่า ก็แค่อย่าโดนนะใช่ปะ ก็แค่ไม่โดนถูกไหมก็พยายามเล่น เนี่ยคมหน่อยฮะ ตั้งใจหน่อย เรียบร้อยไปแล้วทีมเราคนหนึ่ง มา สักหน่อย มันต้องได้ดิวะเฮ้ย นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไง มันหักแรงนะคือแบบ เราก็หาจังหวะหักเอาคือแบบถ้าเราไปบวกเงี้ยมันยากนะผมว่า เราต้องเล่นหักเล่นแบบเน้น combo นิดนึงแล้วก็มีหักมาเสริมด้วยมาช่วย damage นะครับ ก็น่าจะพอเล่นได้ หัก ไม่หักตัวนี้ไม่ค่อยแรงว่ะโอ้แม่งคีแรงอยู่แรงอยู่ มึนมึน มึน ไม่มึนในเยดโด หลอน สวยจับ เรียบร้อย สวยงามอะ อีก2คนนะที่น่ากลัวมากนะผมก็พยายามนะ ผมพยายามตั้งใจนะพยายามเล่นให้ได้นะผมก็ ถึงจะยากมันก็ต้องทำได้ว่ะคิงนะเว้ย ระดับคิงเลยนะ <laughs> เยนโดไปกดอวยตัวเองนะไอ้สัส วะ เอาดิเฮ้ยเร็วๆดิ ลองหักคืนไม่เข้าวะ <laughs> โคตรแรงอ่ะ ว่าจะตบขึ้นมาไม่ทันเมื่อกี้ โอ้ยชิบหายแล้ว โดน ตายไหม หลุด จับเลยฮะไม่ต้องรีรอ เฮ้ยเหี้ยเกือบตาย เจ็ดโช เมื่อกี้นี่ถ้าเกิดว่าเขา คอมโบติดนี่ไม่รอดเลยนะครับผมบอกเลยเพราะว่าเราไม่มีดิฟด้วยนะเนี่ยคือข้อเสียของเรานะผมก็ พยายามหลีกเลี่ยงมันให้ได้นะผม นี่เจอนางอีกแล้วนะครับ โอ้ ตายพอดีกูตายโหงพอดีนะครับ หักขาคิคิคิไม่คิเลยโอ้โห เอาแม่งจะลงดีหลังไปลงดีหน้าเฉยเลย ชิบหายแล้วไง แตกเรียบร้อยฮะ โอเคไม่เป็นไรถือว่าเราทำดีแล้วนะเมื่อกี้ผมพลาดแล้วผมจะลงดีหลังผมมาลงดีหน้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราถือว่าเราทำดีแล้วเรารอดูทีมเราดีกว่าว่าจะเล่นได้หรือเปล่า คือเอาจริงๆอ่ะสายเนี้ยมันเหมาะกับการมาเล่นหักจริงๆนะในความคิดผมอ่ะคือแบบ เข้ามาเล่นหักเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม แต่ข้อเสียของมันเนี่ยคือมัน skill ของมันเนี่ยมันเคาน์เตอร์ง่ายนะครับผมแล้วก็ มีจุดบอดเยอะมากนะครับ ถ้ามาเล่นห่างเนี่ยก็ต้องมีสมองนิดนึง อันนี้พูดตรงๆนะ ทีมเรา W สองรอบเรียบร้อยเลยนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าวิธีชนะแบบว่า easy easy นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เล่นกังฟูโอเคไหม คอมเมนต์ได้นะผมเป็นสายหนึ่งที่ผมเคยเล่นมาก่อนนะ แต่ก็ สมัยนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับ เพราะว่า มันมีสายอื่นที่แบบว่าโหดกว่านี้มานะ ผมก็เลยเปลี่ยนดีกว่านะ ผมก็เปลี่ยนนะ แต่กังฟูก็ยังเป็นอาชีพหนึ่งที่ผมชอบนะ เพราะว่ามันเท่ฮะมันเท่ มันได้เท่เว้ย อันนี้คือพูดตรงๆนะ มันได้เท่ ที่ผมชอบว่ามันเท่อะดูดีของแต่ละคนนะ เห็นไหม นี่ถ้าเขาปรับคีให้เป็น 80 นี่จะดูสมดุลมากเลยนะ 80 คี damage ก็เยอะนะ โอ้โหเท่ ไอ้สัส แม่งของอย่างหนักอะ สุดๆอะ มาไม่เป็นไรถึงจะหนักขนาดไหนเราก็สู้นะครับ เราไม่กลัวหรอก มา ถ้าผมมีตัวกังฟูเล่นอย่างเงี้ยผมก็เล่นนะ ถึงว่าแบบมันจะไม่ค่อย perfect เท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็ แต่ถ้าเป็นผมอะผมจะทำให้ div ขึ้นมาสัก4,000นะ มันจะได้พอมีกันบ้าง ไม่ใช่แบบบางเกินแม่งไม่ไหวนะครับ บางขนาดนั้นไม่ไหวจริงๆนะ ผมเล่นผมก็ลำบากอะผมโดนลงดีมวยไทยอย่างเงี้ยแล้วมัน combo ต่อยาวๆโอ้โหมือไส้แตกพอดีฮะไม่ได้ลุกนะครับ เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โหแม่งโดนสวนโคตรแรงอะ โดนคิวอีก ครึ่งหลอดเลยอะ เนี่ยถ้าเราโดนแบบเนี้ยผมว่าตายนะ พยายามอย่าโดนนะ แม่ง ยังไงครับ จับมึนไหมมึนเรียบร้อย เรียบร้อยไหมโอเค จบเลยฮะ มวยไทย โอ้โห ไม่น่าแพ้อย่างนี้เลยฮะ มา เราแก้มือให้ ถ้าโดนบนดีนี่ชุดเดียวอยู่เลยนะ พยายามไม่ให้โดนเลยนะผม ถ้าโดนนี่คือจบกับจบอย่างเดียวเลยนะครับ ทั้งขี้แรงทั้ง ตีแรง คนเนี้ย ของเขาหนักมาก แต่ก็พยายามสู้นะ เอ้า แม่งผิด จะเสยขึ้นมาใหม่เมื่อกี้นี้ไม่ทัน เฮ้ย มันอี ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งไอ้ยัดเช่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โดนอีไม่เป็นไรฮะ โถ โอ้ อุตส่าห์ตั้งใจเล่นนะ ไม่ เป็นไร ถือว่าเราทำดีแล้วฮะ แต่โดนอีอะทำไงได้อะ แล้วห้องก็เสิร์ฟเปิดอีนะ แม่งทุเรศที่ไหน มีโอกาสได้หักตั้งหลายรอบแล้วผมมัวติดลีลาอะไรก็ไม่รู้นะครับ แม่งพลาดเลยนะ โดนอีเลย จริงๆแล้วห้องแดงเขาไม่ค่อยนิยมอีกันเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันแบบเป็นการเล่นหนึ่งก็ควรจะมีสปิริตบ้างนะครับ ไม่ใช่แบบว่ากูได้อีกูอีเลยกูอีแรงอะไรเงี้ยก็ มันก็ไม่ผิดนะแต่คือคนอื่นก็แบบไม่ค่อยโอเคอะแต่ว่าส่วนตัวผมโดนจนชินแล้วไงผมก็อาจจะไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่แต่ก็มีตังหงิดบ้างเราอุตส่าห์ตั้งใจเล่นถูกป่ะ แล้วมาโดนอีอย่างเงี้ยแม่งโอ้ยเหี้ยเอ้ยมึงนี่เหี้ยจริง ก็มีเคืองนิดนึงฮะทำไมต้องอีเราด้วยอะไรเงี้ย เราไม่ใช่เพื่อนเล่นนายนะ เราไม่รู้จักนายด้วยนะครับ ปกติเขาก็อีไม่ใช่แบบพวกเขาใช่ป่ะ แต่ไม่เป็นไรผมอาจจะเล่นน่ารำคาญก็ได้อาจจะแบบแม่ง อะไรนักหนาวะกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกแม่งน่ารำคาญกูอีแม่งเลยก็อาจจะเป็นไปได้ครับไม่เป็นไรเราไม่โทษเขาหรอกนะครับ เพราะว่า skill มันก็มีไว้ใช้ถูกไหมเราจะไปว่าเขาก็ไม่ได้นะ แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะแบบไม่พอใจอะไรเงี้ยก็มีสิทธิ์แต่เราก็จะไปว่าเขาแต่เขาสวนมาแต่ก็หงายท้องอีกนะครับ ดูทีมเราดีกว่าทีมเรานี่สุดๆแล้วนะครับของนี่แบบ สุดอะจริง แต่เขาบางนะแต่ก็ไม่บางเท่าผมหรอก <laughs> ผมบางกว่านะครับ ส่วนมากโฮสตีแรงๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี diff หรอก ถึงมี diff อะก็จะไม่มีการหักนะครับ ส่วนมากนะ ว่าจะทำของตัวหลักใหม่จะได้มาทำคลิปนะผมแต่ยังไม่มีตังค์เลยตอนนี้นะ ว่าจะเปลี่ยนใหม่หน่อยนิดนึงนะแต่ไม่มีตังค์จริงก็เลยแบบเดี๋ยวค่อยทำก็ได้นะ ก็เห็นหลายคอมเมนต์อยากดูตัวหลักนะก็ อยากจะทำเหมือนกันนะแต่แบบ คือ <laughs> ไม่มีของมันไม่อัพเพิ่มเลยมันเดิมมันก็แลแบบไอ้นี่เกินไปป่ะใช่ป่ะ เดิมๆแบบเหมือนเดิมเลยพี่จะมารีวิวอะไรอ่ะพี่ตัวหลักพี่ผมเคยดูแล้วอะไรเงี้ยมันก็อาจจะน่าเบื่อนะสำหรับบางคนก็เลยแบบเดี๋ยวเราอัพของใหม่ก่อนนะค่อยมาว่ากันทีหลัง อ่ะพูดเยอะละมาดูว่าเล่นกันต่อดีกว่า เมื่อกี้ถ้าไม่โดนอีนะมึงเอ้ย พลาดพลาด มีโอกาสจะหักหลายครั้งแล้วผมไม่หักไงหมดลีลา ดูว่าคู่นี้เขาจะจบแบบไหนฮะทีมเราจะชนะได้ไหม น่าจะยากชี้ไหมชี้แต่ไม่ตายฮะ แต่ก็มีทางไปได้อยู่เราก็เล่นเรื่องนะครับของหนักฝีมือก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ซิดอีกคนนึง มาลุ้นกัน เอ้เราก็ไม่น่ารีบตายนะ <laughs> ที่จริงอะนะครับ มาดูกัน ของก็หนักทั้งคู่นะผมคิดว่าน่าจะพอๆกันนะเป็นซิดเหมือนกันด้วยนะ เอาว่าเฮ้ยทีมเราอะสวนได้ฮะ ล่อไปครึ่งหลอดแล้วฮะตอนนี้ กลับไปยังพื้นที่ของเขาฮะเขาจะทำอะไรต่อฮะ จะหมุนอีกไหมเอ่ยโดนมา โดนจับ พี่โอ้โหแม่งรู้สึกว่าเขาแรงกว่าว่ะ โอเค ใจเย็นใจเย็นเพื่อน เออ คิว ไม่คิวอะ ถ้าคิวได้ damage เยอะอยู่นะเมื่อกี้ สวย ชนะแล้วมั้งเนี่ย เรียบร้อยฮะ มือหน่อย ออกกันหมดเลยฝั่งนู้น <laughs> ไอเราก็ตายไม่รู้เรื่องอะไรเลยฮะ มาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน หรือมันสั้นไป เอาอีกสักสองรอบดีไหม สองรอบก็ได้นะ จะได้แบบดูกันนานๆหน่อย สามรอบมันก็สั้นไปนะแป๊บเดียวเองนะครับ กดกดกด มาเริ่มกันต่อเลย อยู่ทีมไหนเนี่ย อ๋อ อยู่ทีมนี้น่าจะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เราอย่าเป็นตัวถ่วงเขาก็พอนะครับ เราพยายามเล่นให้ดี ขอร้องแหละอย่าอีกูเหมือนเมื่อกี้เลยฮะ กูไม่เอาแล้ว <laughs> กูเข็ดแล้วฮะ อย่าอีเลยนะ อีกูด่านะครับ บอกเลย รอบนี้กูด่าจริงด้วยนะครับ <laughs> อย่าอีกูเลยกูขอร้องนะครับ กลัวแล้วฮะ อีคืนไหมพ่อหนุ่ม ผมว่าเขาไม่ได้อีแล้วมั้ง เพราะว่าเลือดเขาลดไปเยอะนะ ลดเยอะป่าวะ มวยไทยต้องช่วยเรานะ พยายามลดเลือดเขาให้ได้เยอะๆ เขาจะได้แบบพอรอบหน้าจะได้ไม่มีอีไง เพราะว่า damage ไม่ถึงนะครับ ถ้ากระทบ damage เยอะๆเนี่ย SP มันจะขึ้นเยอะนะครับ ก็เลยได้ E นะ แต่ถ้าเกิดว่าเลือดน้อยๆเนี่ยไม่ได้นะครับ ก็ E ไม่ได้ ได้แต่ W อย่างเดียว เรียบร้อยฮะ E คืนไปหนึ่งทีฮะ ตอนนี้ก็โยกหลบอย่างเดียวเลย ถ้าเป็นผมอะผมจะจับทีนึงแล้วก็รอจังหวะที่เขาลุกมาแล้วก็ดีดีซ้ำไปนะ มันหลบไม่ทันนะ จังหวะที่มันเร็วๆอะ ยังไงฮะ จังหวะนี้ หลบอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่คิดจะสวนเลยเหรอพ่อหนุ่ม จะหลบอยู่อย่างนี้จริงเหรอ จับ พอมันลุกมาเท่านั้นแหละ โอ้โห แม่งโดนคิวฮะ พลาด ไม่ได้ลงไม่เป็นไรนะ เราก็ได้ลงทีมนู้นก็หนาอยู่แล้ว เราไม่ต้องกลัวหรอก ยังไงก็ได้ลงอยู่แล้ว จับมึนนะฮะ ลงดีไป พอทำประโยชน์ได้อยู่คนนี้พอเล่นเป็นอยู่ฮะ เรียบร้อยฮะ สุดๆ เหลืออีก3คนนะ ทีมนู้นนะ เจอคนนี้ก็หนักนะ เพราะว่าของเขาแรง ถ้าเราโดนเนี่ยน่าจะ รอดลำบาก ไม่น่าจะรอดอ่ะ ผมว่า จับ จับนี่ชี้บ่อยมากเลยคนนี้ จับมึนไหม มึนนะสวย ช่วยผมเลือดหน่อย น่าจะพอสู้ได้นะ โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะโดนอย่างนี้ โอ้ยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนี่ย น่าจะพอทนไหวอยู่ เอาวะเฮ้ย จับ มึนไหม มึนโอ้โหแม่งตายปะเนี่ย เกือบตายฮะลุกมาอีไหมอีไหมลุกมาอีไหมเรียบร้อยฮะอีไปหนึ่งทีฮะโอ้โหมึงเอ้ย โอเคโอเคเหลือไว้เราสองคนก็ยังดีอย่าเอาหมดนะเราขอร้องเราอยากเล่นนะ แม่งโดนอีฮะ เรียบร้อยฮะมาตาเราลงแล้วหวังว่าจะไม่โดนอีอีกนะรอบนี้นะครับ ตั้งใจเล่นหน่อยสองคนเองเก็บสองคนให้ได้ฮะด้วยความเป็นเราเราต้องทำได้ แต่ถ้าโดนเขาบนดีชุดหนึ่งก็อันตรายพอตัวนะ เออเอาดิ จับ คิคิคิไม่คิให้กูเลย จับคิหน่อยสวย คิคิคิเออคิอีกทีนึงอีกทีนึงคนที่เดียวทีเดียวเออสวย อืม มันดีเหมือนกันนะสายหักเนี่ย ทำไว้เล่นสักตัวหนึ่งก็น่าจะเหมาะดีนะเออผมว่าแต่มันต้องเล่น safe มากเลยนะเพราะว่าแบบมันไม่มี diff มากันเลยอะคือถ้าโดนเนี่ยก็ เจ็บเจ็บอยู่อะ บอกเขาไปได้ไหม แม่งหลบได้อีก เนี่ยดูดิขนาดเขาตีไม่แรงนะเราโดนเรายังเจ็บอะ หักโอ้ยแม่งทำไมผมลีลาวะแม่งน่าจะหักตั้งแต่แรก นี่อยากดูเอ้ยมีคิว <laughs> ท่าอะไรวะ หมดยังวะคิวผมไม่มี2มานานแล้ว โอเค อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนะครับขออีกรอบหนึ่งอีกรอบเดียวพอ เล่นมันดีเหมือนกันว่ะสายหักเนี่ยอยากทำไว้เล่นสักตัวหนึ่งกังฟูอ่ะ สนุกดีนะ เออสะใจผมก็สะใจเหมือนกันเรื่องเล่นหักมันแบบมันสนุกอะคือแบบมันได้อารมณ์แบบว่า แล้วยิ่งเป็นสายกังฟูมันเท่เวลามันหักอะเออนึกภาพออกไหม เวลาแบบหักทีนึงแล้วแบบ damage เยอะๆอย่างเงี้ยด้วยความเท่ไงเออเหมือนแบบ สร้างความเท่เรียก damage อะไรเงี้ยเออแม่งมันเท่อะคือผมชอบอะรู้สึกติดใจไงไม่รู้อะ เดี๋ยวทำไว้เล่นสักตัวหนึ่งดีกว่า เอาวะเฮ้ยรอบนี้หนักว่ะ มวยไทยก็อยู่ทีมนู้นเว้ย แต่ว่าคนที่ของหนักๆอีกคนหนึ่งอ่ะอยู่ทีมเรานะผมไม่ให้เว้ยผมจะปิดคลิปแล้ว ขอหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมก็ไปแล้วนะรอบสุดท้ายแล้วนะ มา เอาวะโดน เนี่ยขนาดเขาตีไม่แรงเนี่ยเราโดนเรายังเจ็บเลย ฮักมึนมึน ไม่มึนโอ้ยเย็ดโด วิ่งจับกูอีก เร็วจริงเลย ไม่ได้ไม่ได้เล่นให้ดีเล่นให้ดีจะปิดคลิปแล้วนะครับ โอ้โหคุณหลอน สัตว์ เล่นกับฮับเล่นยากอยู่นะถ้าเราเล่นกับฟูเนี่ย ใจเย็นใจเย็น ดูดิมันบุกมามันมองไม่ทันเลยอะ ตายไหมเนี่ย จับมึนถ้ามึนนี่ตายนะครับโอ้โหไอเย็ดโดมึนอีก ไม่ตายไม่ตาย ยังรอดอยู่ฮะ เขาเล่นรอสวนแบบไม่บุกเลยนะ ผมก็เล่นยากนะทีเนี้ย มึนหน่อยมึนหน่อย ไม่มึนอีก เออยังรอดอยู่วะ เจ็ดเข้เกือบตายโอ้โหนี่ขนาดเจอคนของไม่ค่อยหนักนะแต่ว่าเขามีฝีมือไงเออก็ เป็นสายฮับด้วยนะเออก็ ถือว่าไม่ได้ทุเรศมากนะ มา โหเรื่องแค่นี้ต้องเล่นมันจงมากเลยเนี่ยผมอะกลับ มึนมึนเออสวยชี้ชี้ชี้โอ้โหแม่งไม่ชี้ให้กูไอสัตว์ชี้60กว่ายัดเช่ จับชี้ชี้หน่อยชี้หน่อยชี้ชี้โอ้โหไอคิงมึงไม่ชี้ให้กูวะเออชี้ชี้ โอ้โหยัดเช่กับตาย จับจับ โคตรหวาดเสียวอะไอ้เหี้ย แม่งรอจับอย่างเดียวเลยผมอะมันทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆฮะคือมันต้องจับอย่างเดียวแล้วดูเลือดเราดิเราเสี่ยงได้ไหมมันก็เสี่ยงไม่ได้นะก็ต้อง เข้าใจผมด้วยนะ ฮักฮักขี้ขี้ขี้สวย มัน W แน่เลยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนใจเย็นๆฮะ โอ้โหเรียบร้อยเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเราเล่นดีแล้วฮะแม่ง จะตายตั้งแต่ตัวแรกแล้วยังทนมาได้ฮะถือว่าแบบ ไร้เทียมทานนะ คือ มันไม่มีดิฟมากันเลยอ่ะคุณผู้ชมแล้วให้ผมเล่นยังไงวะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเล่นได้ฮะ พอเล่นได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะทำมาเล่นทั้งตัวหนึ่งกังฟูแม่งเท่ดีว่ะชอบนะครับแต่ทำแบบมีดิฟหน่อย แบบนี้มันก็บางเกินอ่ะเล่นไม่ไหวนะ โอเค วันนี้ก็คงอาจจะเล่นแบบ หักเยอะไปหน่อยนะครับเพราะว่าปกติเวลาผมเล่นกังฟูจากคลิปที่แล้วใช่ป่ะที่ผมเล่นอ่ะ มันจะมี combo อะไรมาเสริมเยอะนะแต่คลิปนี้มันมีแต่หักนะผมก็ ต้องขอโทษขออภัยคนที่ชอบดู combo ด้วยนะเพราะว่าผมแบบ มันเป็นของหักอะให้ผมมาเล่นตีหรือไงล่ะ นะ อีไม่โดนเช่อีโล่เว้า โล่อะไรกี่พันกี่พันนายเอามาอีเว้าอีทีตรงนั้นอะ อีเรียบร้อย <laughs> ผมนี่อย่างชอบเลยแม่ง อีได้ไม่กระทั่งอีกรอบหนึ่งก็ยังกล้าอีเนาะโอ้โหสุดยอดโอเคไม่เป็นไร นะเราให้อภัยกันได้เพราะว่าเราไม่ได้โดนนะ มา ปิดคลิปกันดีกว่าฮะ ไปไปไปหนีได้ละหมดละ บอกลาสักหน่อยฮะ ดูดิเขาใจถึงขนาดไหนดูของในตัวดิดูของในตัวดิเขาให้ผมยืมไอดีอ่ะคิดดูดิคุณอ่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะสำหรับสาย กังฟูนะครับที่หักแรงนะพอตัวเลยแต่ว่าไม่ค่อยมีดิฟนะถือว่าเป็นสายที่แบบเน้น damage แต่ว่าไม่ค่อยมีความถึกสักเท่าไหร่นะก็ มีประมาณนี้นะผมใครชอบยังไงก็คอมเมนต์ได้นะหรืออาจจะแบบผมเล่นติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะผมไม่ได้เล่นกังฟูบ่อยเท่าแต่ก่อนแล้วนะก็ อาจจะไม่ได้อรรถรสสักเท่าไหร่ก็น่าจะพอเล่นได้มั้ง <laughs> นะโอเคเราคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมฮะสวัสดีครับ